พี่จ๋าแม่บ้านอเมริกา สวัสดีเจ้า เธอ ช่วงนี้นะ บ้านแดงอะ เริ่มดันคลิปฉันละ แล้วก็อันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ <laughs> อดใค่หัวบ่ได้เว้ย อันเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปฉันว่า อัน พอพาน สระอุ กอไก่ แล้วก็ไทยเนาะ สระไอไม้มลาย ทอทง ทอทหาร ยอยักษ์เนาะ พุกไทยเนาะ ฉันก็เลยมานั่งคิดเนาะ วิเคราะห์ พยายามจะเป๋น B1 B2 อะ ว่าคนตี้เปิ้นส่งมาหื้อฉันเนี่ย เปิ้นส่งข้อความมาว่าอย่างใด คอมเมนต์นี่มันว่าอย่างใด ฉันกึ๊ดว่าเปิ้นน่ะคงอยากจะเขียนว่าพูดไทย ก็คือบอกหื้อฉันว่า หื้อฉันอู้ภาษาไทยเนาะ ฉันก็เลยอันจะมาเล่าหื้อเธอเขาฟัง หรือว่าถ้าเปิ้นได้ยินแหมกำในคลิปนี้นะ เริ่มต้นตั้งต้นเลยตี้ฉันทำคอนเทนต์ตี้ว่า อันแม่ญิงไทยมาอยู่เมืองนอกเมืองนา แล้วก็ใจ๊ภาษากำเมืองเฮานี่นะ เพราะว่าฉันเกยบอกไปละ แต่มันเป๋นคลิปเมินแล้วไง มันถ้าอย่างมันมีคน คนเนี้ยเปิ้นคงบ่ได้ฟังคลิปนั้นเนี่ยกะ ฉันอันเป๋นคนเมือง เป๋นคนเหนือเนาะ แล้วก็เวลาเฮามาอยู่ไก๋บ้านอะเธอ เฮากึ๊ดเติงหาบ้าน แล้วเวลาฉันทำคลิปเนี่ย จริงๆ แล้วนะ หลักๆ ใจ๋ความสำคัญน่ะ คือลึกๆ ในใจ๋พอมันมีความคิดถึงบ้านน่ะ มันก็อยากจะอู้กับหมู่เดียวกั๋นน่ะ สุมาเต๊อะ หมู่เฮาจาวเหนืออี้ไง ฉันก็ใค่อู้ก้ากำเมือง อู้ก้าภาษาบ้านเกิดแม่เกิดป้อเกิดเฮาอะ เพราะอะหยังกะ มันแน่นใจ๋ มันเถิงใจ๋ มันเมียงแต๊เมียงว่า <laughs> บางคนมันก็มาเม้นฉันลอ บ่ เมียงแต๊เมียงว่าไหน อยู่บ้านไหนไหนอย่างเงี้ย อันนะ แล้วมันก็เป๋นความรู้สึกดีๆ ไง เวลาเฮาได้อ่านคอมเมนต์จะเยียะ แล้วเฮาก็ มันฮีลใจ๋เฮา มันช่วยเยียวยาฮักษาจิตใจ๋ฉัน อันเนี้ยมันเป๋นเหตุผลตี้ฉันทำคลิป เพราะว่าฉันง่อม ฉันเหงา ต๋อนฉันมาอยู่ใหม่ๆ เนาะ และเหตุผลรองลงมาก็คือว่า ในเมื่อฉันได้มีโอกาสมาอยู่เมืองนอกแล้ว ฉันก็อยากตี้จะหื้อประโยชน์ หื้อความฮู้ บ่ใจ้ทำคลิปไปม่วนๆ สนุกๆ ไปวันๆ ชีวิตฉันตั้งแต่เกิดมา มันบ่ค่อยมีช่วงเวลาสนุกๆ อย่างอั้นเธอ มันโรยด้วยหนามเนาะ เป๋นความยากลำบาก เกิดมาก็ตุ๊กข์ยากลำบาก ยากจ๋นข้นแค้น ยากก๋านก่ออิฐ เปลี่ยนงานก็บ่อย ชีวิตพลิกผันอย่างเงี้ย พอคนธรรมดาอย่างฉันเนี่ย ตี้มีปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมายเนี่ย ยังสามารถมาอยู่เมืองนอกได้อะ ถึงแม้ว่าก๋านมาอยู่เมืองนอกมันเป๋นแค่เริ่มต้น แล้วมันก็ยังมีอุปสรรคแหมนักนะ แต่ว่ามันก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ถ้าฉันมาได้ ไผก็มาได้ แค่ใจ๋จะมานะ มันตึงมาได้ละ ถ้าใจ๋จะมาปุ๊บเนี่ย มันตึงมาได้อะ มันจึงจะทำทุกวิถีทางหื้อมันมาหื้อได้อี้แน่ นะ ฉันก็เลยทำคลิปขึ้นมานั่นน่ะ เป๋นสองเหตุผลละ และเหตุผลสุดท้าย เหตุผลตี้สามตี้ฉันบ่เกยเล่า บ่เกยอู้ บ่เกยบอกเธอเขาเลยนะ ก็คือว่า ฉันอู้ภาษาไทยแล้วมันจะติดทองแดง เนื่องจากว่าอี้ ฉันเกิดมาเนาะ ก็อยู่ภาคเหนือเนาะ ใหญ่มาจบ เฮียนจบเนี่ย เฮียนจบปุ๊บ ต๋อนเฮียนน่ะ เฮาก็มีเปื้อนเฮา มันก็เป๋นก้าคนเมืองคนเหนือไง เฮาจะอู้ภาษาไทยต๋อนไหน ต๋อนพรีเซนต์ ต๋อนส่งงาน ต๋อนรายงาน ต๋อนอู้กับครูตี้เปิ้นเป๋นอันครูตังอื่นมาเนาะ เพราะว่าครูตี้สอนเฮานะ เปิ้นก็อู้เมียงใส่เฮานะเจ้า ครูมหาลัยนี่เปิ้นก็อู้เมียงกั๋นนะ เพราะฉะนั้นมันบ่ค่อยได้ใจ๊กำไทย กำไทยนี่เอาไว้แบบว่า อย่างฉันเนี่ย ฉันจบอันนิเทศศาสตร์เนาะ เอกประชาสัมพันธ์ ฉันไปสอบได้ใบผู้ประกาศเป๋นภาษากลางนะ เป๋นใบผู้ประกาศภาคภาษาไทยกลางก่อนนะ แต่ว่ามันก็จะเป๋นเฉพาะตี้แบบว่าเฮาใจ๊ในงานน่ะ อย่างเฮาอู้ในงานตี้เปิ้นใจ๊ภาษาไทยอะ เฮาก็จะอู้ว่าเฮาต้องใจ๊ภาษาไทยหื้อมันถูกต้องถูกหลัก ภาษาไทยสำหรับวิชาก๋าน ภาษาไทยสำหรับพรีเซนต์อะหยังในต๋อนนั้นเนี่ย เฮาจะอู้แค่นั้นไงเธอ หลังจากเรื่องงานเสร็จแล้วมันก็เป๋นกำเมืองเฮานี่ไง เสร็จแล้วพอฉันเฮียนจบ ฉันก็ไปอยู่ใต้เจ้า ถ้าฉันไปอยู่ใต้เนี่ย คนใต้เปิ้นอู้ทองแดงกั๋นหมดอะ เจ้าหมู่เจ้าจุมเนี่ย มันก็สั่งสมสะสมมา 10 ปี๋ป๋ายอะ ตี้อยู่ใต้ ตี้ใจ๊ภาษาไทยอะ เกิดมาแม่นก่อ ภาษาไทยนี่ใจ๊น้อยๆๆๆๆ อะ พอไปอยู่ใต้ใจ๊ภาษาไทยอย่างเดียวเลย เพราะบ่มีคนเมือง แทบจะบ่มีคนเมือง แทบจะบ่ค่อยได้อู้เหนือเลย แล้วคนใต้น่ะ เขาจะฟังคนเหนือบ่ฮู้เรื่อง สมัยก่อนนะ เมื่อ 20 ปี๋ตี้แล้วน่ะ คนใต้นี่บ่ค่อยฟังคนเหนือ คนเหนือเนี่ยต้องฟังคนใต้ ถ้าไปอยู่ปู๊นเนี่ย คนใต้เนี่ยมันจะเขเฮาอู้ไทย แล้วทีนี้เขาก็อู้ไทยทองแดง เฮาก็อู้ไทยทองแดง ก็ปากั๋นอู้ไทยทองแดง เช่นอะหยัง ถ้าฉันอู้ไทยปุ๊บนี่นะ โอ๊ย แล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ หลาว เอาอีกแล้วหลาว ก็บอกแล้วไง มันจะเป๋นอย่างอี้เธอ มันจะออกหลาว หลาว หลาว มันจะติดกำนี้ เพราะว่ามันม่วนงันสันเล้าไปตวยเปิ้น มันกลืนกิ๋นไปตวยวัฒนธรรมตังใต้ไปนัก ฉะนั้นเวลาฉันอู้ไทยนี่นะ ละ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 เนี่ย มันจะก๋ายเป๋นไทยทองแดง ขนาดอันต๋อนตี้ฉันอยู่อันร้านตัดผมนะ แล้วก็ไอ้น้องคนนั้นเขาเป๋นคนภาคอื่นเนาะ แล้วเขาอู้ไทยใส่ฉันเนี่ย อู้ไทย อู้ไทยกั๋นไป อู้ไทยกั๋นมา ไอ้น้องนั้นยังฟังออกเลย น้องนั้นยังบอกว่า เอ้า พี่ ทำไมพี่พูดไทยทองแดงอะ <laughs> <laughs> ฉันก็เลยบ่ใค่อู้ไทย เพราะถ้าฉันอู้ไทยอะ มันจะเป๋นไทยทองแดง ถ้าอู้กั๋นปกติแบบอู้ในชีวิตประจ๋ำวันเนี่ยเป๋นไทยทองแดง แต่ถ้าฉันทำงานเนี่ยโอเค ได้ก่าไทยแบบ เพราะเฮาฮู้ไง สคริปต์มันมีไงเธอ หื้ออู้เรื่องหยัง มันจะบ่หลุดลอดออกมา ถ้าว่ามันบ่เป๋นก๋านเสวนา มันบ่เป๋นก๋านอู้แบบหลายๆ คนมานั่งถกประเด็นกั๋น ออกรสออกชาตินี่นะ ถ้าบ่เถิงกับออกรสออกชาติเนี่ย ภาษาไทยฉันน่ะเป๊ะอยู่ <laughs> ฉันก็เลยเนี่ย ย้อนปิ๊กไปเถิงคอมเมนต์เนี่ย ตี้เปิ้นว่าพูกไทยเนี่ย ก็คือฉันบ่อู้ไทยหรอก เพราะว่าช่องอันแม่ญิงไทยมาอยู่ต่างประเทศนี่นะ มีเยอะมากๆ หื้อเขาไปเซาะฟังเอาเต๊อะ สำหรับช่องฉันเนี่ย ฉันทำเพื่อเนี่ย หมู่เฮาจาวเหนือ เอาม่วนๆ เอาหื้อมันได้มิตรภาพ เอาหื้อฉันฮีลใจ๋ฉัน ฮักษาใจ๋ฉัน หื้อฉันหายเหงา มีคนมาฟัง มีคนมาเม้น อ้อย มีคนฟังน้อยเดียวอะนะ มีคนมาซอบแหมบ่กี่สิบคน มีคนมาเม้นแหมบ่กี่คนนะ แต่ฉันบ่ได้คาดหวังอะหยังกับสิ่งตี้ฉันทำไง ฉันทำไปเนี่ย ฉันหื้ออย่างเดียว ฉันบ่ได้คาดหวังอะหยังปิ๊กมา ถ้ามันจะมีประโยชน์กับใผพ่องนี่นะ ฉันจะดีใจ๋ แต่ถ้ามันมีคอมเมนต์ไหนตี้เขาจิตตกนะ บางคนมันมีเนาะ ฟังแล้วแบบ อ๋อ วิตกกังวลไปแบบ บ่น่าไปเลย อันตรายขนาดเลยกา อย่างงี้ อันเนี้ย ฉันจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ หาใส่เบอร์นักไปก่อวะ เฮ้ย ใส่ไข่ใส่นมเยอะไปก่อ เนี่ย บางทีก็ต้องมาพิจารณาตั๋วเก่า คอมเมนต์นี่มันดีมากเลยนะ มันทำหื้อฉันเนี่ยได้ฮู้ว่า ฉันจะต้องปรับคอนเทนต์ฉัน หื้อมันเข้ากับกลุ่มผู้ฟังฉันอย่างใด ไปในทิศทางไหน เพื่อประโยชน์อย่างเดียว บ่เอาทางลบ ฉันนี่อย่างนี้ ฉันจะบ่กึ๊ดเถิงในแง่ลบ บ่เกยอยากทำร้ายจิตใจ๋ใผเลย บ่เกยอยากว่าใผ บ่เกยจะเอาใผมาเล่าขวัญหื้อมันม่วนมันปากเลยนะ บ่มีเลย ทีนี้ถ้าเฮาได้ยินใผเปิ้นบ่สบายใจ๋ตี้เปิ้นฟังเรื่องตี้เฮาอู้ออกไปอะ ฉันคอมเมนต์หลังๆ ต่อมา ฉันจะปรับตั๋วเก่าหื้อมีความรู้สึกตี้มันดีขึ้น แต่ยังอยู่ในบรรทัดฐานของเรื่องจริง ข้อมูลจริง ตี้ไปเซาะไปอ่านไปฟังเปิ้นมา แล้วก็เอามาเล่าหื้อสู่เขาฟัง เพราะว่าใค่หื้อเปิดโลกกว้าง ใค่หื้อกบมันออกมาจากนอกกะลา ใค่หื้อฮู้ว่าบางคนน่ะเธอ อยู่ในเมืองไทย อย่างป้อแม่ฉันอ้อ อยู่บ้านเฮาเนี่ย จ๋นเต๊าต๋าย ป้อฉันซ้ำหายอะ บ่เกยไปต่างจังหวัดภาคอื่นเลยก้า บ่ฮู้ ถ้าฉันมากึ๊ดผ่อนะ เพราะฉะนั้นฉันถึงมีความรู้สึกว่า ถ้าเธอชอบอย่างนั้นบ่เป๋นหยัง แต่ถ้าเธอชอบแอดเวนเจอร์อะ ถ้าเธอเป๋นสายท่องเที่ยวอะ มันต้องมีสักครั้งสิ ที่เธอได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนน่ะ แล้วถ้าเธออยากมา มันก็ต้องได้มาไง ก็ต้องศึกษาหาข้อมูล แล้วบ่าเดี่ยวแหล่งข้อมูลมันก็มีเยอะ มีคนออกมาทำคอนเทนต์เนี่ย แค่ฟังก็ได้ความฮู้ละ บ่ต้องเอาตั๋วเก่าไป เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไปถูกกระทำอะหยังสักหน้อยลอ เน่อ ฝากไว้หื้อคิด